นี้มี10พวก นะใน10พวกนี้แบ่งเป็น5กลุ่ม กลุ่มทุศีล กลุ่มมีศีล กลุ่มราคะกล้ากลุ่มมักโกรธกลุ่มฟุ้งซ่าน แล้วแบ่งเป็นกลุ่มละ2แบบ คือ พวกฟังกับไม่ฟัง ฟังกับไม่ฟัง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  จึงเป็นบุคคล10จำพวกในโลก เอาพวกทุศีลก่อนพวกแรก <coughs> พวกทุศีลปกติก็ไปอบายอยู่แล้วแล้วถ้าไม่ฟังสุตตะของตถาคต ก็ไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ พวกทุศีลแต่มาฟังคำตถาคตจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม คนมีศีล ปกติจะไปสุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าไม่ฟังสุตตะของตถาคตจะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ แม้ศีลดีก็ตามมีโอกาสหลุดไปอบายได้ นะ และถ้าฟังคำตถาคตก็จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม คนราคะกล้าถ้าไม่ฟังคำตถาคตจะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญแต่ฟังคำตถาคตจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม เหมือนกันมักโกรธฟุ้งซ่านตรัสไว้เหมือนกันทั้งหมด ฟังคำตถาคตแค่ไหน มีระดับอีก นะ ฟังคำตถาคตแค่ไหน ในพระสูตรนี้โยมต้องฟังโดยลักษณะ ฟังคำตถาคต นะ ให้กระทำกิจด้วยการฟัง กระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตรคือฟังมากฟังบ่อย นะ ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยคือได้สมาธิบ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะ แล้วรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน หมายถึงอะไร หมายถึงโยมต้องมีการแทงตลอดคือความเข้าใจจนกระทั่งถึงที่หมายปลายทางเลยคือต้องเข้าใจละเอียดค่อนข้างมาก นะ ด้วยคุณสมบัติแบบเนี้ย คนคนนี้ แม้จะทุศีลอยู่ก็ตามมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม นี่คือข้อธรรมที่แก้ได้